สวัสดีครับ พบกับผมรอง Official ครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ ไอคอนนะครับ LUIS FIGO นะครับ มาในตำแหน่ง RW นะครับ ค่าพลัง 109 นะครับ โดยในรูปนี้คือเราได้เทรด 30 แล้วนะครับ ค่า OVR อยู่ที่ 130 เลยนะครับ แล้วก็ค่าความไวอยู่ที่ 170 นะครับ ยิงนะครับอยู่ที่ 154 นะครับ แล้วก็จ่ายบอลอยู่ที่ 143 ครับ สรุปข้างในนะครับ คือสรุปข้างในนี้คือเราจะรวมที่เราเทรด 30 แล้ว แล้วก็เราเทรดไอ skill boost ความไวไป 17 ด้วยนะครับ ก็จะมีดังนี้นะครับ คุณสมบัติข้างในนะครับ การเล่นความเร็วอยู่ที่ 151 นะครับ การทำประตูอยู่ที่ 142 นะครับ การยิงลูกไกลอยู่ที่ 125 นะครับ ลูกโทษอยู่ที่ 106 นะครับ การส่งลูกใกล้นะครับอยู่ที่ 125 การมองอยู่ที่ 127 เส้นโค้งอยู่ที่ 130 นะครับ การเลี้ยงลูกอยู่ที่ 133 นะครับ ความไวนะครับอยู่ที่ 149 นะครับ สมดุลอยู่ที่ 120 นะครับ การเร่งความเร็วของการวิ่งนะครับอยู่ที่ 126 นะครับ พลังการยิงอยู่ที่ 133 นะครับ การควบคุมตำแหน่งอยู่ที่ 125 นะครับ ลูกวอลเล่อยู่ที่ 118 นะครับ การส่งลูกไกลอยู่ที่ 120 นะครับ การเปิดบอลอยู่ที่ 127 นะครับ ฟรีคิกนะครับอยู่ที่ 120 นะครับ การควบคุมฟุตบอลนะครับอยู่ที่ 129 นะครับ ปฏิกิริยาครับอยู่ที่ 133 ครับ การประกบ 55 นะครับ ความสมดุลนะครับอยู่ที่ 120 นะครับ สไลด์แบบ tackle อยู่ที่ 160 เอ้ยอยู่ที่ 60 นะครับ ขออภัยนะครับ การสไลด์แบบยืนนะครับอยู่ที่ 67 นะครับ การกระโดดอยู่ที่ 102 นะครับ ความแข็งแกร่งอยู่ที่ 108 นะครับ ความก้าวร้าวอยู่ที่ 107 นะครับ โหม่งอยู่ที่ 92 นะครับ ตัวนี้โหม่งน้อยมากนะครับ ค่าพลังข้างในนะครับ จะเป็นค่าพลังที่ผมอัพมาแล้วนะครับ มันก็เลยในรูปมันอาจจะดูแบบเพิ่มเยอะหน่อยนิดหน่อยนะครับผมก็จะพูดที่อัพ 30 นะครับ คุณสมบัติเฉพาะตัวนะครับ ก็จะมีส่วนสูงนะครับอยู่ที่ 180เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 75 กิโลกรัมนะครับ ความขยันในเกมบุกนะครับอยู่ในระดับกลาง ความขยันในเกมตั้งรับก็อยู่ในระดับกลางนะครับกำหนดท่าสกิลคือ rainbow นะครับ ฉลองท่าดีใจคือสไลด์เข่าแล้วก็โชว์กำปั้นนะครับ คุณสมบัติมีแค่เหนือชั้นนะครับ ตัวนี้มีพลังแฝงแค่อันเดียวนะครับ ไม่เหมือนไอคอนตัวอื่นหรือว่าผู้เล่นตัวอื่น ผมผู้เล่นตัวอื่นส่วนใหญ่จะมี2ครับ ตัวนี้มีตัวเดียว มีแค่เหนือชั้นอย่างเดียว สกิลที่ boost นะครับจะมีดังนี้นะครับ ก็จะมี RW นะครับ ก็จะได้เต็ม 100%ครับ RF RM LW นะครับ ก็จะอยู่ลดลงมา 2 นะครับ แล้วก็ ST RWB แล้วก็ LM นะครับ จะลดลงมา 3 เลยนะครับ เป็นนักเตะ 5 ดาวนะครับ ความอึดอยู่ 9 ขีดนะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ แต่ว่าเล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ตอนนี้ค่า มูลค่านะครับอยู่ที่ 189M นะครับ ประวัติของ LUIS FIGO นะครับมาในนาม นักเตะนานาชาติโปรตุเกสนะครับมาในนามการ์ดไอคอนนะครับ ส่วนประวัติ ที่เคยลงเล่นนะครับก็จะมีสปอร์ติ้งนะครับบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดและอินเตอร์นะครับนี่คือสโมสรที่เราสามารถเอาไป full team ได้นะครับ full team ดังต่อไปนี้ได้แต่ว่าในการ์ดเป็นการ์ดของทีมชาตินะครับ สรุปครับนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับหรือว่าใครที่มีความคิดหาต่างก็ ไม่ว่ากันนะครับแต่นี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ จบสกอร์ผมให้10เลยปั่นโค้งผมให้ 9.5 โหม่งผมให้7นะครับยิงไกลผมให้9นะครับฟรีคิกผมให้ S เลยครับหรือว่ายิงได้นะครับจุดโทษผมก็ให้ S บวกนะครับ โอเคครับฟรีคิกอ่ะ ยิงได้ดีเลยครับเป็นตัวที่ยิงฟรีคิกคมมากยิงระยะไกลก็คมมากครับจบสกอร์ผมให้10ครับจบสกอร์แบบ ในกรอบเนี่ยน้อยมากที่จะไม่เข้าครับ 100% แต่ถ้าปั่นโค้งก็คือ 9.5 แบบยังมีจังหวะที่แบบปั่นหลุดเสามั่ง ส่วนโหม่งผมให้7เลยตั้งแต่เล่นมาผมโหม่งได้แค่2ลูกอ่ะอยู่ในไฮไลท์นี่แหละมี2ลูก ตั้งแต่เล่นมายิงไกลก็ผมก็ให้9นะครับก็คือถ้าโกเขาเหนียวก็ยังปัดได้นะครับ ต่อไปนะครับความไวนะครับผมให้ 9.5 สปีดต้นผมให้9นะครับความแข็งแกร่งผมให้10นะครับความคล่องตัวผมให้9นะครับ 9.5 นะครับ การใช้ skill นะครับผมให้10เลยนะครับตัวเนี้ย LUIS FIGO นะครับเป็นตัวที่มีผู้เล่นที่มีรูปร่างที่แบบใหญ่แล้วมีความไวในตัวสปีดต้นก็คือพอมีแล้วไปเรื่อยๆและจะ ไม่มีและจะวิ่งแซงกองหลังเขาได้นะครับส่วนความแข็งแกร่งผมให้10เลยเพราะตัวใหญ่บางทีเราเบียดเขาเบียดเราไม่ล้มบางทีเรา พยายามฝืนไปในเขตโทษจนแบบได้ฟาวก็มี ส่วนความคล่องตัวนะครับผมให้ 9.5 เป็นตัวที่แบบว่า บอลอยู่กับเท้าได้ดีครับแบบเกี่ยวไปเรื่อยๆได้ ส่วน skill ผมให้10เพราะว่าเป็นตัวที่ใช้ skill ดีมาก LUIS FIGO ตัว5ดาวแล้วใช้ skill ดีบางตัวตัว5ดาวก็จริงแต่ใช้ skill แบบจะทำให้ลด speed ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยใช้ skill แล้ว speed ไปเรื่อยๆกับตัว ทุก skill อ่ะแบบใช้คล่องตัวมากเลยครับตัวเนี้ย เหมาะนะครับใครที่เป็นสายเลี้ยงริมเส้นแล้วแบบตัดเข้าไปยิงนะครับ แนะนำตัวนี้เลยส่วนความอึดนะครับมี9ขีดเล่นได้90นาทีเลยตัวเนี้ยผมว่าฝืนก็ยังเล่นได้เพราะว่าเป็นตัวที่มีทักษะส่วนตัวเยอะ โอเคไม่แย่แล้วก็ ดีเลยครับตัวนี้ผมให้ S บวกนะครับสำหรับตำแหน่ง RW ครับตอนนี้ผมให้ LUIS FIGO ที่1นะครับรองลงมาก็เมสซี่ที่ว่าผมให้เมสซี่น้อยกว่าเพราะเมสซี่ตัวเล็กแต่เมสซี่มีความไวกว่าฟิโก้แต่ตัวบาง แต่เมสซี่อ่ะมีเขาเรียกอะไร สามารถเติมขึ้นไปโหม่งได้ฟิโก้อาจจะเติมขึ้นไปโหม่งสู้เมสซี่ไม่ได้แต่ว่าผมคิดว่า ด้วยความหนาความไวที่แบบใกล้เคียงกันการจบสกอร์อะไรผมคิดว่า LUIS FIGO โอเคกว่าครับ ทั้งลูกวอลเล่เติมมายิงจุดโทษฟรีคิกฟรีคิกนี่คมเลย ผมไม่รู้นะ ผมยังไม่เคยเอาเมสซี่ยิง แต่ว่า ผมเอาLUIS FIGO ยิงอะฟรีคิกอะแบบ ผมให้ 90%เลยครับ ส่วนลูกโทษนะครับ ถ้าเราวาดมือดีๆก็ 100%ครับ อยู่ที่เราวาดมือ 1%ที่เราจะไม่ได้คือเราวาดมือไม่ดี แล้วเขาก็เดาเราทางเราถูกแค่นั้นนะครับ ตัวเนี้ยผมว่าแต่ว่าราคามันแพงนิดนึง ถ้าเทียบกับเมสซี่เนาะเมสซี่เราอาจจะซื้อได้ในหลักไม่ถึง 100M นะครับ ตอนนี้เมสซี่อาจจะถูกกว่าLUIS FIGO นะครับLUIS FIGO อาจจะแพงกว่าแต่เรื่องคุณภาพอาจจะใกล้เคียงกัน ถ้าเกิดใครงบน้อยก็แนะนำเมสซี่ครับ แต่ถ้าใครงบเยอะก็เอาดีไปเลยก็LUIS FIGO นะครับ ส่วนตัวนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะครับ แบบไม่ได้บังคับกัน แต่ว่าเฮ้ยตัวนี้เก่งกว่ากัน แต่ว่าผมแนะนำตามงบครับ แต่ว่าให้เอาดีไปเลยผมว่าไอคอนดีกว่า เพราะไอคอนมีพลังแฝงเนี่ยเยอะนะครับ ตัวLUIS FIGO แฝง 18 เลยนะครับ ขออภัยนะครับ ไม่ใช่พลังแฝงครับ ไอเขาเรียกอะไร เขาเรียกค่าไอ ที่มันเชื่อมกันอะที่มันจะเข้าระบบอะครับ อันนั้นอะไอLUIS FIGO เขาเชื่อม 18 เลยครับ อันเดี๋ยวเรามาจะมาดูเกมนี้กันนะครับ ว่าเราจะมาลองเล่นLUIS FIGO ให้ดูนะครับ โอเคนะครับโอเค เดี๋ยวเริ่มจากจังหวะนี้เลย จังหวะสวนกลับเลย ส่งบอลมาให้โรนัลโญโรนัลโญให้โรนัลโด R9 นะครับซีดานซีดานยกมาให้โรนัลโญโรนัลโญหลบไปได้นะครับ โรนัลโญใช้ skill ติด อ้าว ยังไง จุดโทษ จุดโทษLUIS FIGO เป็นคนยิงจุดโทษนะครับ วาดมือไปครับ ถ้าเราวาดมือคม 100%อยู่แล้วครับLUIS FIGO เข้าแน่นอนครับ พยายามวาดมือให้แบบดีๆ อย่าวาดหลุดกรอบ แล้วก็อย่าวาดสูงกว่า โคนเสาไป เวลาแนะนำนะครับ เวลายิงจุดโทษ ให้ยิงลูกเลียดครับ ยังไงก็เข้า 100%น้อยที่โกจะเซฟได้ประมาณ 0.001 อ่ะ ที่โกแบบจะเซฟได้จริงๆ ถ้าเหมือนที่ผมบอกนะ เข้าระบบหมดนะ วาดมือดี วาดมือไม่สูงเกิน เขาเดาทางไม่ถูกยังไงก็เข้า 100%ครับ ครับ โอเคมาดูจังหวะนี้ครับชไมเคิลออกมารับบอลได้ขว้างมานะครับ เดอะบอยยกมา เดอะบอยไหลมา เข้าไปแล้วยังไง ล้ำหน้านะครับ จังหวะนี้มาดูครับเดอะบอยปาดเบาๆมาล้ำหน้านิดเดียวนะครับ เดี๋ยวบอลเราจะออกโดยชไมเคิลนะครับชไมเคิลตัวนี้ผมใช้เป็นชไมเคิล109นะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิปรีวิวให้นะครับ โอเค โอ้โหมงตั้งมาซีดานทันหรือเปล่า เขาโกมาเล่นนะครับ ฟอรินานไหลมาให้โก โกยกข้ามหัวซีดานมานะครับ ฮาคิมี่ โอเคนะครับ จบครึ่งแรกนะครับ 1-0 นะครับ ผมนำอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันนะครับ โอเคครับเขาเริ่มเขี่ยหลุยส์ฟิโก้นะครับ ไหลมาให้เวลอนเวลอนให้ฮาคิมี่ ฮาคิมี่แตะออกครับ ใช้บอล speed หลุดเส้นไปนะครับโคทุ่มมาติดเวลอนนะครับ ช่วงนี้รีบไปหน่อยนะครับ โอเคเวลอนจ่ายติดมาอะไรโคแก้มือได้โรนิโยปาดเข้ามาอาร์นายอาร์นายปาดเข้ามาซีดานซีดานเห็นแล้ว ให้โรนโดอาร์นายฟิโก้ใช้ skill หลบหนึ่งทีฟิโก้ติดนะครับ ชูตาเมนดี้นะครับ มาแล้วครับ โคประกบอยู่ โคประกบได้ไหม ยิงติดเซฟชไมเคิลนะครับ เดี๋ยวเราเอาเดอะบาลานซ์อิลิกเซนลงมาแทนซีดานนะครับ โอเคครับเขาเปิดมุมมา คูมันโอ้โหเรียบร้อยเวลอนหม่งเข้าไปแล้วนะครับ คูมันแย่งหม่งไม่ได้นะครับ เซตเวลอนเลย มือครับโรนโดไหลให้ ซูตาเมนดี้นะครับ เซนติไหลให้ฟิโก้ฟิโก้หลบมาใช้ skill แตะหลบมาหนึ่ง ใช้ skill โยกหลบหนึ่งแล้วปั่นใส่ก้อยเรียบร้อยครับ1-0เอ้ย2-1นะครับโอ้โห เดี๋ยวมาดูครับ ลูกนี้ เดี๋ยวเราเอาจูดออกก่อนจูดเหนื่อยแล้ว มาดูกันนะครับลูกนี้ ฟิโก้แตะหลบมาหนึ่งที แล้วปั่นใส่ก้อยโอ้โหอย่างสวยนะครับ โมริเตสให้มาเคียซ่านะครับเคียซ่าให้มาลุยฟิโก้ลุยฟิโก้เขาจะแตะลงเหมือนกันครับ บอลจะออกแล้วเขายังคว้ากลับมาได้ แล้วก็หลุดเส้นไปนะครับ โอเคครับเราเปลี่ยน2ตัวเลยนะครับ โคนะครับ ให้มาเดมเบเล่นะครับเดมเบเล่ใช้ skill หลบมาอิลิกเซนนะครับไหลเข้ากลางมานะครับปาดเข้ามานะครับแบ็กเติมมาไม่ถึงนะครับ เสร็จโมราเตสนะครับโมราเตสให้มาลูฟิโก้เขาแตะหลบแล้วได้นะครับลูฟิโก้เห็นไงเข้าขวาแล้วแตะหลบไม่หลบครับผ่านโคไม่ได้โคจ่ายมาติดเวลอนเวลอนม้วนอยู่ไหลมายิง ติดเซฟนะครับชไมเคิล109เหนียวจริงนะครับตัวนี้ เวลามันถึง79แล้วครับเขาได้เปิดมุม เขาโยนเข้ามาโคแล้วมงชไมเคิลออกมารับบอลได้ชไมเคิลเฟี้ยงไกลมาครับ ให้เดมเบเล่ไม่ได้ให้ลุยฟิโก้ว่างแล้วลุยฟิโก้ไปเรื่อยๆครับนี่แหละครับมีความไวไปเรื่อยๆแล้วติด speed หลบ ไปเรื่อยๆครับลุยฟิโก้แตะเข้ามาข้างในแล้วยิงมุมเดิมเลยครับเรียบร้อยปั่นไซโป้งมา เข้าเสาสองเรียบร้อยสไลด์แล้วต่อยพื้นไปเท สะใจครับลูกนี้ 3-1จบด้วยแฮตทริกนะครับ3ประตูในเกมเดียวนะครับลุยฟิโก้ the แบก the แบกเลยตอนนี้สำหรับทีมผมนะ ผมให้เขาแบกสุดๆเลย แบกจนขึ้นมา แรงล้านได้ครับ LUIS FIGO เลย คูมันโฟเดนมาจะโยกหลบมาติดคูมัน คุณรีบเตะทิ้งเลย จะจบแล้ว อ่ะหมงชงมาไม่ได้ติดฟอรินาน อาคิมี่จิ้ม จบเกมครับ 3-1 จบด้วยแฮตทริกของ LUIS FIGO นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ลองไปเล่นกันดูนะครับ ตัวนี้ซื้อมา ไม่ผิดหวังนะครับ ตัวเกือบ200 ล้านนะครับ <laughs> ลองไปหาเล่นกันดูนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ